สวัสดีครับ พี่ๆสวัสดีครับ
อ่ะพร้อมไหมคะอ่ะก่อนอื่นอ่ะ
นะ
มาสองคนค่ะวันนี้เนาะกับงาน The Face Shop
ครับ
เตอร์กันแดดยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ครับ
เล่าหน่อย
ก็ดีใจมาก ๆ เลยครับ ก่อนอื่นเลยขอบคุณ The Face Shop มาก ๆ ครับ ก็เป็น product ที่แบบเราอยากได้มานานแล้ว แล้วก็เป็น product ที่แบบเราใช้จริง ๆ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นคู่ที่แบบสมบุกสมบัน ออกแบบออกกองโดนแดด โดนฝน โดนธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแบบกันแดดเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเราพกติดตัวตลอดครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแบบเป็นกันแดดแล้วก็เป็น tone up ด้วยฮะ ก็เหมาะเลย ซึ่งแบบเก่งอ่ะใช้แบบตัวเดียวจบเลย ไม่ต้องแบบใช้ตัวอื่นอีกแล้ว
น้ำปิงกับลูก
ก็จริงๆ ตัว Vitamin C Brightening Tone Up Sunscreen เอส
ครับ
พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกเนี่ย เป็น product ใหม่ที่เขาเรียกว่าส่งตรงจากเกาหลีเลย แล้วเปิดตัวไปพร้อมๆกับเรา และที่สำคัญเลยคือ
ครับ
The Face Shop ตัวกันแดดตัวนี้เนาะเป็นแบบหนึ่งในผู้สนับสนุนของเขมจิราต้องรอดด้วย
ใช
ก็จะเห็น่ว่าในซีนสำคัญใน อี พี แปด ที่ผ่านมาเนี่ย
อีพีแปด
ก็ จะเห็นน้องกันแดดสีส้มเนี่ยอยู่ในมือพ่อครู แล้วก็ถูกใช้ในการ tone up หน้าของพ่อครูพลัน
<chuckles>
ก่อนที่จะได้เจอกับน้องเขม ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าจะมีออร่าเป็นพิเศษใช่
ครับ ทำไมออร่ามันขนาดนั้นเออ
ก็จริงๆภูมิใจมากๆกับเขมน้ำปิง เพราะว่า
ครับ
อย่างกันแดดก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่พวกเรารอกันมานานเนาะ จนวันนี้แบบได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่จาก
ใช่ใช่
The Face Shop แล้ววันนี้ก็ได้มามีงานเปิดตัว นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เคยได้มีงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยชินนะก็
ครับ
ขอบคุณแบรนด์ที่แบบเอ็นดูพวกเรามากๆ
กันแดดตัวนี้มันตอบโจทย์หนุ่มสาวยุคใหม่ยังไงบ้าง
จริงๆ ตอบโจทย์สำหรับเก่งมากๆ แล้วก็น่าจะตอบโจทย์กับใครหลาย ๆ คน คือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าใช้หลาย ๆ ตัวแล้วรู้สึกว่ามันมันพะรุงพะรัง ตัวเนี้ยตัวเดียวจบครับ three in one บอกเลยว่าให้ความชุ่มชื้น กันแดดแล้วก็ tone up ด้วยอย่างตัวเก่งก็บางวันเก่งรู้สึกว่าหน้าของตัวเองเนี่ยบางทีมันมันมันโอเคแล้วแหละ
ใช่
แต่อยากให้แบบเฉดมัน tone up ขึ้นตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของความ bright มากขึ้น
ใช่
ใช่
กลัวหน้าหมองอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้
ครับ
คือมันเหมือนรวมกับการ tone up เข้ากับกันแดด เพราะว่าบางทีอะพอเราแยก
ครับ
product ใช้ระหว่างกันแดดกับ tone up บางทีอะ
ครับ
มัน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 ทำให้มันหลายชั้นหลาย layer
หลายหลาย layer
แล้วมันจะทำให้การใช้ชีวิตในเมืองไทยมันยาก เพราะมันจะ
มันจะหยา
หยามันจะหยือ มันจะไหลได
มันจะหยา
้
หยาหยาเลย
มันจะสังขยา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 
ก็คือ
เออ
ยายาคุณยายซัก
ว่า
ยาหยาย่ายาหยา
ผ้าได้คุณยาย ใช่
เออ
ครับ
ก็
ก็คือตัวนี้ตัวเดียวตอบโจทย์เลย
ก็ใช้ตัวนี้จบแล้วก็ที่สำคัญเลยคือไม่ต้องกลัวในเรื่องของความแบบขาววอกอะไรเงี้ยคือตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่พวกเราได้ลองใช้กันแล้ว
ครับ
แล้วก็ใช้อยู่ตลอดในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ผิวเรามันมัน tone up ขึ้นโดยที่มันจะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิว แต่ว่ามันจะให้ผิวที่แบบ bright ขึ้นแบบว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั้นเลยก็ฝาก ลองใช้ได้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบคนไทยน่าจะชอบเลย
ครับ
จบในหลอดเดียวเนาะ
จบในหลอดเดียว เดี๋ยวนี้แบบเดิน่ไปที่ไหนหน้า
ใช
bright หนึ่งระดับคือถูกต้องอะไรเงี้ย
อืมอ่ะฝากกันสักนิดนึงก่อนเออสนใจ
ฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ กันแดดตัวสีส้มนะครับ Brightening Tone Up ของ The Face Shop นะครับ บอกเลยว่าเก่งน้ำปิงขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ครบจบตัวเดียวเลย
อืม
ขออนุญาต
ได้อนุญาตให้หยิบ
อ่า
คุณหยิบไม่เนียนเลยอ่ะ
มันมันติดมันติด
มันติด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราอุตส่าห์แบบว่าหยิบแบบ smooth smooth
เออเออเอออ่ะอะไรให้โพสให้โพสอ่ะให้โพสเอาใหม่เอาใหม่
เออ พี่ขอโทษแล้วกันเอาใหม่เอาสาม
เอาใหม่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 
เอาไม่หนึ่งสองสามปึ๊บ
สาม
เออ
เออเหมาะสมมากๆเลย เออ เออ
เอาเร็วๆฝากหน่อยเร็วฝากหน่อยเร็ว
เออ อ่ะโอเค
ครับผมขอฝากด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวสีส้มนะครับ The Face Shop นะครับ รับรองว่ากันแดดแล้วก็หน้า bright แน่นอน
ใช่แล้วครับ สามารถสนับสนุน The Face Shop นะครับ ตัววิตามินซี Brightening Tone Up Sunscreen นะครับ ได้ในทุกสาขาของ The Face Shop นะครับ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าตามร้านที่มีการขายตัวนี้ได้เลย
ครับ
หรือว่าสามารถสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ยังไงก็
ครับ
ฝากแฟนๆของเก่งน้ำปิงรวมถึงแฟนๆของเขมจิราต้องรอดเนี่ย support product ตัวนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยน่ารักกับเก่งน้ำปิงมากๆ
ใช่
ก็อยากจะให้ทางแบรนด์ได้รับการสนับสนุนเหมือนกันครับ
อ่าอ่ะคราวนี้เราต้องขึ้นแท่นได้และละห้างแตก
อืม
คู่จิ้นห้าง
ครับ
เออ
แตกแล้วจ้า ยังไงบ้างความรู้สึกนี้ ดูดิแฟนๆ
เต็มเลยอ่ะ
วันนี้เยอะมากๆเลย รู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ
รู้สึก เอ่อ ดีใจ
อืม
ครับ ดีใจแล้วก็ แล้วก็ภูมิใจ
อืม
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปลื้ม รู้สึกว่ามัน มันเดินทางมา แปด อี พี แล้วอะ
อืม
เหลือแค่ สี่ อี พี เท่านั้นแบบมันจะ มันจะถึงแบบจุดที่ ที่ทุกคนจะได้ดูครบทั้ง สิบสอง ตอนแล้วก็รู้สึกว่าเราอยาก อยากอยู่กับเขมจิราไปทุกวันเลยอะไรแบบเนี้ย ใช่ แล้วก็อยาก อยากอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ มีพี่ๆแบบมาให้กำลังใจ มีพี่ๆมา support อะไรแบบเนี้ย ก็รู้สึกว่ามันเป็น มันเป็น moment ที่สนุก แล้วก็อยากให้อยู่แบบนี้ไปนานๆ
จริงๆเรามองภาพไว้ไหมว่าแบบคนจะรักเรามากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ถ้าพูดตามตรงเราก็ manifesting เนาะเราก็พยายามคิดภาพว่าเฮ้ยจะมีคนมาแบบมาตาม support เราเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าส่วนตัวเราก็เริ่มพวกเราเริ่มกันมาตั้งแต่แบบตั้งแต่อยู่กันมาตั้งแต่ยังไม่เป็น partner กันจนเลือกกันเป็น
ครับ
partner จนไม่มีงานจนต้องมานั่งถามกันว่าเฮ้ยเราทำยังไงกันได้บ้างต้อง active เหรอต้องลง social เยอะขึ้นหรืออะไรจนมาถึงวันนี้ที่ผลงานมันแค่ออกมาแล้วทุกอย่างมันก็เหมือนแบบไปสู่คนดูจริงๆไปสู่แฟนคลับของเราจริงๆแล้ว การตอบแทนความเหนื่อยยากเหล่านี้มันคือมาในในในรูปแบบของความรักที่แฟนคลับให้เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยมันมันเกินความฝันของเด็กต่างจังหวัดสองคนนี้มากแล้วอะไรเงี้ยครับก็แค่หวังว่าความรักที่ได้แบบแฟนคลับที่มาหาพวกเราตอนนี้ก็จะอยู่กับพวกเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
มันชื่นใจมันหายเหนื่อยยังไงบ้าง
มัน มันหายเหนื่อยมาก ๆ คือถ้าทุกคนติดตามเขมจิราต้องรอดอะ ทุกคิวแทบจะเป็นคิว night ทั้งหมด ซึ่งมันคือการถ่ายทำที่แบบยาวนานแล้วก็ทุ่มเทมาก ๆ ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเก่งน้ำปิง พี่เติ้ล เฟิร์สวัน หรือนักแสดงทุกคน แต่ทีมงานทุกคนดีใจมาก ๆ เพราะว่าทุกทุกครั้งที่ซีรีส์เรา on ไปหนึ่งตอนเนี่ย แล้วเราเรา on ไปถ่ายไปอะไรแบบเนี้ย แล้วเรากลับไปทำงานกับพี่ๆทีมงาน พี่ๆทีมงานก็จะบอกว่าอุ้ยแบบผมดีใจมากเลยแบบที่ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้ เพราะเก่งมองว่ามันคือโปรเจกต์ที่แบบเราทำร่วมกัน มันคือถ้าขาดคนใดคนหนึ่งแบบ มันจะไม่เกิดโปรเจกต์นี้เลย เพราะว่ามันเกิดจาก passion ของของทุกคนจริงๆ ทีมงาน พี่ๆทีม art พี่ๆไฟผู้กำกับทุกคนทุกส่วนแบบดีใจมากที่มันที่มันเป็นเป็นกระแสได้ขนาด
จริงจริงๆความปังมันมาพร้อมกับเราเรื่อยๆเนาะทั้งแบบงานอื่นๆงานเขาเรียกนะงานอีเวนต์หรือละครเออซีรีส์พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยปังทุกอย่างอย่างอย่างเขาเรียกนะเรตติ้ง
ครับ
ซีรีส์ก็คือโหทุก
ครับ
อี พี ไม่มี อี พี ไหนที่ drop เลย
ก็จริงๆขอบคุณมากเลยครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทุกวันเนาะเราเราคือไม่ไม่ได้คือมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีสัญญาณของการบอกว่านี่คือ
ครับ
mass แล้วนี่คือดังแล้วหรือนี่คือคนรักเยอะแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเห็นกันอยู่แค่เนี้ย
ครับ ครับ
เราเลยตอบกันไม่ได้เราก็ถามกันแบบว่าเฮ้ยนี่นี่เราแบบ mass แล้วเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จนเราได้มาสัมผัสด้วยกันมาออกงานเปิดได้มาเจอคนได้เห็นตัวเลขสถิติของช่อง
ใช่ใช
ของแอปพลิเคชันดูย้อนหลังของแพลตฟอร์มใดๆแล้วเราเรารู้สึกว่าเออตัวเลขพวกนี้มันมันทำให้เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันคงเป็นอะไรที่แบบ
่
phenomenon จริงๆอะไรเงี้ยคือเราคงไม่ได้คิดกันไปเองหรือว่าแฟนคลับพวกเรากล่อมกันเองว่าแบบเฮ้ยมันดีมากมันดีมากอยู่อย่างเดียวคือมันเราคงไม่ได้คิดไปเองแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เหมือนแบบขอบคุณทุกฝ่ายแบบขอบคุณตั้งแต่ทีมงานที่ตั้งใจออกเข้าออกกองเข้าป่ากับพวกเราโดนยุงกัดไม่รู้กี่พันกี่หมื่นตัวแล้วแล้วก็ประสบพบเจออะไรต่างๆนานามากมายจนมีพวกเรามายืนตรงนี้เป็นตัวแทนของทุกคนทีมงานเบื้องหลังอันเนี้ยแล้วก็แล้วก็ดีใจแล้วก็หายเหนื่อยครับเชื่อว่าอีกเก้า
ครับ ใช่ ครับ
สิบ สิบเอ็ด สิบสองอีกสี่ อี พี นี้มันจะไปได้อีกแล้วมันก็จะไปได้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะ
ครับ ใช่ใช่
ไปได้อะไรครับก็อยากเห็นเหมือนกันว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปจบที่ไหนเพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรคิดในคาดการณ์ได้แล้วมันมันไปแบบ
ใช่ใช
เออแต่
่
จนเรา
มันพอเหรอลูก สิบสอง อี พี มันดูเหมือนไม่พอแล้วว่าตอนเนี้ย
มันมันไม่พอเหรอฮะ
ไม่พอแล้วนะ
เวลาที่ไม่พอ
ฮัลโหลครับ
<laughs>
เพราะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างก่อนหน้านี้น้ำปิงเคยบอกไว้ว่าจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้แค่แบบวัยรุ่นดูเนาะ
ครับ
ครับ
เขาเรียกนะแม่ป้าก็ดูได้เพราะว่าเราเราพิสูจน์ได้อ่าจากเขาเรียกนะ
เออ
แม่ป้าเออ
เร็วเลยเราเราพิสูจน์เราพิสูจน์ได้ว่าจากวันที่เราไปดู
ครับ
อี พี จบถูกปะ
ใช
ซึ่ง่ เรตติ้งก็ยังคงอยู่
ครับ
แสดงว่าแม่แม่ต่างจังหวัดก็ดูผลงานเราวันนั้นคือสิ่งที่น้ำปิงเคยพูดออกไป
ครับ
โอ๊ย คือตอนที่เราพูดไปเรา เราแค่เห็นสิ่งที่เราทำ แล้วเราคิดไปเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่คนดูที่เป็นกลุ่ม บี แอล Series อาจจะชอบ
ครับ
อันนี้เราคิดเอง แต่ว่าเราเพิ่งเห็นสถิติตัวเลขว่ากลุ่มฐานคนดูที่ขยายเพิ่มขึ้นในต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
คือกลุ่มฐานที่เกิดใน Gen แบบ Baby Boomer เป็นอะไรที่เราแบบ ฮะ ตอนเราเห็นเรายัง ฮะ ว่าอันนี้คือกลุ่มคนที่ตัวสถิติมันโดดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ใหม่มากกับวงการ
ครับ
บี แอล Series แล้วก็คิดว่าคงใหม่ในแง่สถิติเหมือนกันว่า แบบมีพี่ๆที่ทำ Data หลายคนก็แบบออกมาพูดว่า เฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบแปลกมากสำหรับสิ่งนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็คิดว่ามัน มันเกินความคาดหมายเราไปมากๆ แล้วก็หวังว่ามันจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แบบนี้ออกมาอีกเหมือนกัน อยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรแบบให้เราได้ตกใจ
ค่ะแต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือการปลดล็อก อี พีล่าสุด
ไอ้
มีหลายคนฝากถามมา
ใช่ ใช้คำว่าปลดล็อกความสัมพันธ์ดีกว่า
เออ
เออ
ยังไงดีคะเออ
ครับ ใช
ไม่กล้าถามต่อเลยหลายคนบอกดูแบบนุ่มนวลไงแบบ
่
แบบพ่อครูแบบเปลี่ยน
เอ
เราย้อน
ไป
อ
moment นั้นหน่อยอะ
เออ
โมเมนต์นั้นเหรอ เขินนะ
อืม
เขินแล้วก็เอ่อรู้สึกรู้สึกขอบคุณแหละขอบคุณขอบคุณน้องว่า
อืม
คือการการที่เราเป็นเป็นนักแสดงหรือว่าการที่แบบเราเข้าคู่กันในในการแบบการแสดงด้วยกันเนี่ยมันต้องใช้ความเชื่อใจแล้วก็ใช้หลากหลายองค์ประกอบมากๆกว่ามันจะมันมันจะเกิดซีนนั้นขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยมันเกิดมันเกิดจากวิธีคิดวิธีที่ว่าเราวางแผนมาทั้งหมดแล้วมันออกมาดีอะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยขอบคุณตัวเองขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบที่ชอบ
อา จริงๆก็แอบเห็นว่าหลายๆคนชมแบบซีน เอ็น ซี ของพวกเราแบบเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็จริงๆมันเป็นความตั้งใจแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือน้ำปิงว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเรา แต่ว่ามันเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันสำหรับในชีวิตน้ำปิง แล้วก็อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกของพี่เก่ง แต่ว่าพอมันเป็นการเจอกัน
อะไรนะ
ไม่ พอมันเป็นการเจอกันครั้งแรกอ่ะ
ไม่ก็เคยผ่านไงเออ
มันมันคือเคมีที่
อืมอืม
มันเพิ่งเคยออกสู่สายตาคนเลยครับ
อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่เราก็ว้าวในตัวเอง ว้าวในพี่เก่งเหมือนกันตอนที่เราเห็น เพราะว่าตอนที่เราเล่นน่ะ เราไม่ได้มาดูภาพหลังมอเลย
ใช่ๆ
เรา เราอยากเห็นไปพร้อมกับทุกคน
ๆๆ
แล้วพอมันผ่านการตัดต่อผ่านสกอร์ที่มันยิ่งแบบทำให้ทุกอย่างมันร้อยเรียงแบบออกมาได้อย่างดีอะไรเงี้ย แต่ก็อยากจะตอบคำถามหลายๆคนที่มี concern เข้ามาเนาะว่าเออมีการแบบเดากันว่าแบบเฮ้ยมีการ improvise อะไรกันเกิดขึ้นไหมในซีนแบบ
อ่า
เอ็น ซี อะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าทีมเขมจิราต้องรอดรวมถึงเก่งน้ำปิงไม่ ไม่ได้ใช้การ improvise ในการแบบทำซีน เอ็น เอ็น ซี นะครับแบบทุกอย่างเกิดจากการ choreo ทั้งหมด ซึ่งมี consent ของนักแสดงทั้งสองคน นักแสดงที่ต้องเล่น เอ็น ซี ด้วยกันรวมถึงผู้มีการแชร์ความคิดเห็นระหว่างผู้กำกับนักแสดงอยู่แล้วครับทุกอย่างเป็นการถูกออกแบบวาง blocking แล้วก็ใช้มุมกล้องในการช่วยทั้งหมด ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนสากลที่ที่ถูกต้องเลย เพราะว่าพวกเรา concern เรื่องนี้เหมือนกันว่าเราเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเราคุยกันตลอดว่าอันไหนเราสบายใจกันแค่ไหน
ครับ ใช่
อันไหนเราแบบมีไอเดียแบบนี้นะ เก่งน้ำปิงจะมีไอเดียแบบนี้นะอะไรเงี้ย เราก็จะแชร์กันตั้งแต่ขั้นตอนของการ choreo การทำ เอ็น ซี อะไรครับ ซึ่งมันก็จะเป็นไปตามที่เรา plan เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่เราตัดสินใจร่วมกันแล้ว อย่างเช่นซีนที่แบบเป็นจมูกเนี่ยฮะ อันนั้นคือการตัดสินใจร่วมกัน เพราะว่ามันเป็นซีนที่เรามองว่ามันเป็นแบบจุดที่น่ารักของคู่เก่งน้ำปิง ถ้าใครได้เคยได้ดู ดี บี Friendship จะรู้ว่าในซีนสุดท้ายของ บอดี้การ์ดกับคุณหมูเนี่ยจะมีซีนแบบนี้อยู่ ซึ่งมันเหมือนกับ Easter egg ว่าเก่งน้ำปิงเติบโตมาแล้วนะ แบบถ้าตัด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 วางด้วยกันมันจะเป็นภาพของการเติบโตของเก่งน้ำปิงที่แบบอยู่ในซีนนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยเรามองว่าเป็นแบบนั้นเป็นไอเดียอะไรอย่างงี้มากกว่าตัวยกตัวอย่างนะครับ ก็เลยแบบไม่อยากให้พี่ๆเป็นห่วงหรือว่าแบบ อ่าทำเออตีความแบบใหญ่โตเนาะเพราะว่าจริงๆอันนี้พวกเราก็อยากจะให้พี่ๆสบายใจว่าพวกเราแบบก็รักตัวเองแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็น
ตีความ ครับ
เพราะมีคนชมบอกว่าจูบสวย
เออ แล้วก็น้ำปิงสวยเออ
จริงๆในคอมเมนต์ไม่บอกว่าจูบสวย
ครับ
เรามีการ
ยังไงดีคะ
ซ้อมก่อน มีการซ้อมก่อนซ้อม
จริง ๆ จริง ๆ มันอย่าง อย่างที่บอกว่ามันอยู่ใน ในขั้นตอนของ ของการแบบคุยกับทางผู้กำกับ แล้วก็คุยกับ
ใช่ๆ
คุยกับ อ่า ทางทีมงานรวมถึงตัวพวกเราทั้งสองคน
ครับ
ซึ่งตอน ตอนที่เรา choreograph เนี่ยเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ฟัง ฟังบีฟจากผู้กำกับแหละฮะ แล้วก็
ใช่ๆ
แล้วก็เรามองว่ามันคือจุดที่ทุกคนจะได้เห็นว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย มัน มันมีความรักใน ในการที่จะแบบสื่อออกมายังไง
ใช่
ซึ่งอย่างตัวพ่อครูเนี่ย ตัวพ่อครูเนี่ยเป็นความรักที่อย่างที่บอกว่าเขาอยู่ อยู่ใน ในกรอบมาตลอด เขาแบบ เขาอยู่ใน ในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเขา เขาบำเพ็ญศีลอะไรแบบเนี้ย ใช่ แต่พอเขารู้สึกว่าเขาอยาก อยากออกมาเป็นมนุษย์ธรรมดาอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเห็นว่าพ่อครูเริ่ม เริ่มมี มีความคิดหรือ attitude บางอย่างที่มันพัฒนาขึ้น
ใช่หนึ่งหนึ่งในความสวยงามที่เกิดขึ้นนะปิงว่ามันเป็นเพราะว่าเราค่อนข้างไว้ใจแล้วก็เชื่อใจกันมากๆแล้วก็เราแค่หมายถึงว่า
ใช่ ครับ
living the moment มากๆแล้วเราปล่อยให้เรา
อืม
flow ไปกับตัวละครอารมณ์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีไซน์มันออกมาให้เหมือนกับที่ควรจะเป็นอย่างซีนที่อยู่ใต้ถุนน่ะที่มันเป็นจูบแรกของเขมจิราจะมี inter fan บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมน้ำปิงจูบแบบนั้นมันแบบทำไมไม่เปิดปากดูจูบแบบไม่เป็นมนุษย์อะไรเงี้ย
เฮ้ยเหมือนรู้
อ๋อเอ
คือน้ำปิงอยากจะบอกว่ามันเป็น
Because
choice การเลือกของน้ำของน้ำปิงแล้วก็การตีความของผู้กำกับนะครับ
เออ
เพราะว่า
ครับ
จูบของคนที่อายุแค่ ยี่สิบ แล้วไม่เคยจูบใครมาก่อน มันไม่มีทางจูบแล้วโปรอยู่แล้ว
เลิศ
แล้วด้วยความที่พ่อครูอายุสามสิบอะ
แม่ภูมิใจมากในตัวลูก
มันมันคือมันคือมันคือความสวยงามของความ awkward นั้นอะที่เรามองว่าเฮ้ยมันมันคือเหมือน coming of age อะได้เห็นว่าตัวน้องเข็มแบบจูบแรกเขาเป็นอย่างนี้ แล้วจูบอีกครั้งเขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันคือความสวยงามที่เราดีไซน์ออกมามากกว่าก็ก็อยากจะอธิบายให้หลาย
ใช่
ๆ คนได้เข้าใจ
แต่หนูสวยมากในซีน
เออ
เออ
ต้อง
แม่วนดูสี่ห้ารอบเออ
เออ ตอนนี้ไปไหน
อ่ะฝากถึงอี
ครับใช่
พี สักหน่อย อี พี ที่มันกำลังจะได้ลุ้นไปกับ อี พี แล้ว
ครับผมก็ อี พี ต่อไปนะครับ รับรองว่าขอพูดสั้นๆแล้วกัน
อืม
ขม
โอ้ยขมอีกแล้ว
ขมยิ่งกว่ากระบองเพชร
เออ
ใช่ฮะ ก็ขอฝากด้วยครับ อี พี เก้า เป็น อี พี ที่หลังบ้านบอกว่าสนุก สนุกมากๆ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน ใช่ครับ
ว่า
ก็ฝากติดตามด้วยครับ อี พี เก้า ของเขมจิรานะครับ ทั้งการดูสดในช่องวัน สามสิบเอ็ดเนาะตอน่สามทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลังทางไอชีตอนนี้คือเราพยายามจะดันให้มันเกิด
ใช ครับ
new high ในทุกๆสัปดาห์แบบให้ได้แล้วก็
ครับ ใช่ๆมาลุ้นด้วยกัน
อีพี
มา มาพยายามไปด้วยกัน
อี พี เก้า ใช่ไหมครับ ฝากเตรียมทิชชู่เตรียมใดๆไว้ให้ดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าเท่าที่เราทิ้งท้ายไว้ใน อี พี แปด เนี่ยค่อนข้างหนัก
ครับ ค่อนข้างหนัก
เห็นแค่นั้นหลายๆคนก็รู้สึกมากๆไปแล้วร้องไห้ไปแล้วอะไรเงี้ยก็
ใช่ ใช่ๆ
อยากบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ emotional น่าจะค่อนข้างเยอะก็เตรียมใจกันเยอะๆนะครับทุกคน
ฝากเพลงด้วยค่ะสุดท้ายฝากฝากเพลงหน่อยสุดท้ายแล้วลูกฝากเพลงหน่อย ฝากเพลงหน่อย
ครับ
ทั้งคู่เลย
โอ๊ย ยินดีกับน้องด้วยฮะ หนึ่งล้านวิวแล้ว ใช่ น้องสมมุติ
พรุ่งนี้สองล้าน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามเพลงต่อไปของพี่เก่งด้วยครับ อาจจะได้ยินแล้วในซีนที่อยู่ใต้ถุนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวได้ฟังกันเต็มๆแน่นอน ก็รอติดตามข่าวสารในแบบ account เขมจิราเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึง
เดี๋ยวขอ insert นะคะ insert หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เครื่องสองกูแบตหมดแล้วอ่ะที่ถ่ายคือได้เดี๋ยวรถถ่ายให้ลองลองสักครู่นี่